โอเคงั้นเรากลับทางเดิมแล้วกันนะอันนี้ทางที่เราเข้ามาปะที่เราพยายามกระโดดมาตะเกีย อ๋อไม่ใช่นี่คนละอัน โอเค แล้วเดี๋ยวมันมีให้อ๋อไอตัวตรงที่เราตีตัวนั้นนี่หว่า อ๋อแล้วตรงนี้ทางที่ผมพยายามจะขึ้นเมื่อกี้ โอเคเรียบร้อยไป งั้นก็เหลือโบสถ์อีกที่หนึ่งแล้วใช่ไหม หมู่บ้านนี้เรียบร้อย เย้ย โหลงเรือมาทีนี่มันสภาพมันเหมือนเรือมันจะพังตลอดเวลา โอเคเราเหลืออีก2ที่อยู่ตรงไหนวะน่ะ ไออีกที่หนึ่งนี่ใช่ไหม เหลืออีกหนึ่งที่น่าจะกลางนี่ปะ เนี่ยตรงนี้มันเหมือนมีไอ้โคมไฟอยู่อะ อันนี้ตรงนี้จอดได้ มีปลาสีเหลืองเอ้ยเดี๋ยวติด โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวอันนั้นอะไรอ่ะ นี่ลงได้ปะเหมือนจะไม่ได้ อันนี้เหมือนไปได้เดี๋ยวผมดูแถวนี้ก่อนแล้วกันนะ อันนี้โกเลมเหรอหรือว่ายักษ์เฮ้ยหน้ากากมาไงวะเนี่ย เดี๋ยวเราโอ้โหเราต้องจี่ปะ แล้วมันบินแบบบินวนด้วยเราจี่พร้อมกับอันนี้ได้ไหมได้นี่หว่าโอเค มาติดโกเลมไปมันคือโกเลมหรือซากยักษ์วะน่ะ เย้ยโอเคเรียบร้อย อันนี้เหรอ นี่นะ อ๋อนี่เหมือน นี่ปะ เอ้าไม่ใช่ เนี่ยมันปกติมันต้องเป็นใส่เข้าไปอย่างนี้ปะ งั้นเดี๋ยวผมปล่อยปลาพวกนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะตรงนู้นก็มีปลาสีขาว เงียบแม่นี่แมงกะพรุนเหรอ แมงกะพรุนสีขาวปะ อ๋อนี่ไงอ๋อนี่มันจุดไฟอย่างนี้ได้แล้วทำไมอันนั้นไม่ติดวะน่ะ แปลกๆไว้หรือว่า เราต้องเอาไอ้สีขาวนี่ไปจุดไฟก่อน โอ้ยนี่ไฟอีกอันหนึ่ง จุดได้ไหม อ้าวอันนี้ไม่ติด งั้นเดี๋ยวผมลองเอาไปตรงปลาวาฬติดปะวะ เนี่ยปลาวาฬมันสีฟ้าเอ้าไม่ติด วัด หรือว่ามันต้องใช้สีฟ้าแทนเพราะอันนั้นสีขาวมันติดแล้ว ต้องเป็นตามลำดับเอาเหรอ เนี่ย ตรงนี้ติดปะ อันนี้ก็ไม่ติด เนี่ยเข้าไปใกล้แค่ไหนก็ไม่ติดเว้ยหรือว่าต้องเอาฝั่งนู้น เนี่ยของสีฟ้าปะเนี่ย อ๋อนี่สีฟ้าอยู่นี่ งั้นต้องแปลว่าอันนั้นสีส้มแน่เลยฝั่งนู้น อันสุดท้ายสีทำไมปลาวาฬมันถึงสีส้มอ่ะ คือปลาวาฬมันเนี่ยมันคือขอบสีมันคือเส้นสีฟ้า แล้วมันเป็นสีส้มเฉยเลยเว้ย และอันเนี้ยปลาสีขาวแมงกะพรุนผมว่าสีขาวก็พอได้อยู่แต่อันนั้นน่ะสีฟ้าไม่มีอะไรเลยอ่ะ ไม่เป็นไรตรงนี้เปิดละ เราเอาเก็บยาไว้ก่อนเราใช้ยาไปกี่อันแล้วนะไม่ได้2อันกับเลือดอีกนิดหน่อย ได้อยู่เดี๋ยวค่อยหิวเอ้า กดผิดโธ่ อันนี้ อีกที่เอ้ยมีสโครตรงนี้ด้วย อ๋อนี่ไง อ๋อมันคือเขาบอกว่าถ้าพวกยักษ์เขาโดนอะไรมีแบบมีบาดแผลหรือว่าเจ็บอะไรพวกนี้จะกลายเป็นหิน ตรงส่วนนั้นจะกลายเป็นหินแล้วก็ถ้าตายจะกลายเป็นอันนี้จะกลายเป็นหินโดยสมบูรณ์ เขาบอกว่ามันเป็นการเกิดของไกอาหรือว่ายักษ์ตัวแรกที่เป็นแม่ของเหล่ายักษ์ทั้งปวงอะนะ อ๋อ เราขึ้นไปข้างบนได้อันนี้รออะไรอีกเนี่ย หินนี้ถูกสลักไว้ด้วยคาถาที่มีพลังอำนาจมากมันถูกสลักไว้ด้วยภาษารูนที่คุณไม่คุ้นเคยกับมันเลย คาถาแรกคาถาฟริต้าเป็นคาถาที่มีพลังอำนาจมากสามารถเสกใครก็ได้ให้กลายเป็นหินแต่ผลข้างเคียงของมันก็คือทำให้ผู้ใช้ก็กลายเป็นหินด้วยเช่นกัน และอีกคาถาหนึ่งเป็นคาถาที่ชื่อว่าริฟเป็นคาถาที่สามารถทำลายหินได้ทุกชนิดแต่อย่างไรก็ตามคาถานี้เป็นคาถาที่ไม่เสถียรทำให้ไม่สามารถเดาผลที่จะออกมาได้ อ๋อแล้วเราใช้ได้ไหมเนี่ยไอ้ฟริสต้ากับริฟเนี่ย แต่ฟริสต้านี่คือถ้าเราใช้นี่เราก็กลายเป็นหินด้วยเหมือนกันนะอันนี้ขึ้นไปไหนเนี่ยอ๋อ เอาอันนี้ทางออกเหรอ เอาผมนึกว่าตรงนี้มันเป็นทางที่ เราเอามาวางไอ้ตุ๊กตาปะ โอเคสรุปตรงนี้มันคือที่ฟาร์มเพราะว่ามันไม่มีที่ให้วางตุ๊กตาตรงนี้ โอเค ไปหาที่อื่นดีกว่า โอเคงั้นก็แสดงว่าถ้าจากข้อมูลที่บอกเมื่อกี้ไอ้พวกนี้ก็คือหินเหมือนกันใช่ไหมแสดงว่าพวกนี้ก็คือยักษ์แต่เป็นยักษ์ที่โตมาหน่อยหรือว่าอาจจะอยู่มาหลายปีแล้วไอ้ในหน้ากากพวกนี้ละ อาจจะเป็นยักษ์ที่แบบอยู่มาหลายปีแล้วก็เลยตัวขนาดนี้นะคือถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยไกอาเขาจะตัวใหญ่เท่ากับ อันนี้ปะ อุ้ยเท่ากับไอ้อะไรอะภูเขาอะ อันเนี้ยโอ้ย อ๋อตรงนี้ก็นึกว่าเป็นทางไปต่ออันนี้มันเป็นที่เก็บสกรูเว้ย หินแร่อ๋ออันนี้มันคือข้อมูลเกี่ยวกับหินแร่แต่ละชนิดว่ามันใช้ทำอะไรบ้างนะ เฮ้ยนี่มัน ป้ายปูเฮ้ยปลาหวัดดี ว่าไงปลา อ๋อปลามันเอาอันนี้อ๋อมันคือ quest ปลาไอปลาที่ผมจับมาตอนแรกเลยอ่ะมันคือ quest ของไอปลานี่นี่หว่า โอเคไออันนี้เปลือกหอย ว่าไงคนแปลกหน้านายมาที่นี่เพราะยาก้าสั่งเหรอฉันอยู่ทางเหนือของหมู่บ้านน่ะข้างหลังโบสถ์เลยมาหาฉันสิฉันไม่ได้คุยกับใครมานานแล้วนะ อ๋ออันนั้นคือ อ๋อสรุปคือป้าเขาคือยาก้าจริงๆบาบายาก้านั่นแหละถูกแล้ว เราต้องไปหาเขาที่หลังอันนี้เหรอหลังหมู่บ้านหลังโบสถ์อันนี้คือโบสถ์หลังสุดท้ายใช่ไหมน่ะ ไอตัวนั้น ไอ้นั่นมันเหมือนกับไอ้วิญญาณพระเจ้าที่เราเจอเลยอะ วิญญาณก๊อตที่เราเจออันนั้นอะ ไอ้อันนี้อะไรอ๋อไอ้ตัวนี้อีกแล้วเหรอมาดิรอบแล้วไม่รู้ว่ามันยิงได้ไงมา โอ้โหหนีนี่ว่า ไอ้คอจี้หน่อย รอบแล้วลืมไปไงว่าเราอันนี้ได้เอ้า อ๋อเออว่ะ อันนี้ก็ยังลืมอยู่ดี ชนแม่งเลยเรียบร้อย โอเคมา เงียบ เงียบโอ้ยตัวนั้นโผล่มาอีกแล้วนะนี่ตัวอะไรอ่ะ มันต้องจี่เว้ยจี่หรือเปล่า ไอ้นี่มันขามันเหมือนกับไอ้ตัวไอ้ part แล้วตรงนั้นเลยอะ ไอ้ตัวแมงมุมอะ ไม่เดี๋ยวแล้วมันอยู่กลางอย่างนี้ผมจะตียังไงอะ โอ้ my god เอ้ยชึบโอ้ย ชนโอเค มันก็ชนแบบลอยได้นี่หว่าผมก็ไปชนขามันแต่จริงขามันชนมันควรชนได้นะอันนั้นอะ เนี่ย อันนี้บ้านปู โอ้ขอโทษทีฉันลืมบอกนะว่าหมู่บ้านมันโดนมาซิม่ากลืนไปหมดแล้วอ่ะ โอเคหมู่บ้านโดนมาซิม่าปกคลุมมานะ อันนี้หมู่บ้านประมงเป็นหมู่บ้านปูเหรอ ฮิวกัน แล้วก็จอดเลย อันนี้เขามีอันนี้เนี่ยไอ้กรงจับปูอ่ะ สงสัยเขาจับปูขายกันแน่เลยวะ เงียบ ดี ไอ้ข้างบนมีเปลือกหอย เย้ยเอ้า พลังงานผมไม่พอ ชิปและ เรียบร้อยได้พลังงานมาแล้ว โอเค มาไอตัวระเบิด ที่จริงมันก็ปล่อยมันระเบิดไปเลยก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมารักษาเอา โอ้ยไอตัวข้างบนนี่นะ แล้วมันดันชอบเอาไปใส่ไว้ตอนอยู่ตรงสุดท้ายได้ไงเอ้า อะไรวะเนี่ย What ฮะ เอ้าทำไมอันนี้มันไม่พังวะเนี่ย อ๋อต้องตีด้วยโอเคก็นึกว่าบั๊กโถ่เอ้ยโอเคฮิวกัน มาไอตัวใหญ่โอ้ตัวใหญ่นี่ไม่เท่าไหร่ป่ะวะ หวีบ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  กิ่งแล้วก็ตีสอง คือมันไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> คือที่ผมตีมันตายยากเนี่ยผมตีมันไม่โดนเนี่ย มันก็อยู่ที่เดิมทำไมเรามีดมันเราไม่โดนวะนะ มีดมันคลิปเหรอเรียบร้อย เนี่ยตายแล้วปะ เนี่ย มันจะตีคือผมตีไป2ทีมันจะตีสักทีหนึ่งอะ แปลกเว้ยเอ้ยนี้ อ๋ออันนี้มันเป็นต้องอยู่ข้างบนกันถึงจะจีได้ มา ไอตัวนั้นลงมาดิ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ไม่ต้องลงเลยนั่นแหละ อ๋อก็นึกว่าบั๊กโถอันนี้มันคือต้องตีผมก็ลืมไป เรียบร้อย คนในหมู่บ้านนี่น่ะเขาเก่งเรื่องการจับปูมากเลยเพราะเขารู้จักเมนูอาหารที่ทำจากปูเยอะแยะเลยแหละและบางทีเขาเอาไปแบ่งให้หมู่บ้านข้างๆด้วยนะ อ๋อนี่ไงผมว่าแล้วมันเป็นหมู่บ้านที่เขาชอบจับปูกันแน่เลยปูเต็มไปหมดเลยเต็มกระด้งเลยนะเนี่ย โอ้โหแต่ถือว่าสมบูรณ์นะที่ไอ้แม่น้ำเนี่ย คือไอ้มันเยอะมากเลยไอ้ปูพวกเนี้ย โอ้ย ไอ้พวกนี้ต้องจัดก่อนเลย ไป โอ้โหแล้วดันแม่นด้วยไงแต่ละตัวเนี่ย มา ให้เปลือกหอยนี่ทำอะไรได้อะผมได้มา2อันแล้วนะ เงียบโอเค วีบ แขนไม่ถึงโอเค เรียบร้อย โหแค่3อันมันเอาอันใหญ่ขนาดนี้ไหวเหรอวะเนี่ย3อันเองนะไอ้นี่มันคือเกือบทั้งเกาะ คือสร้างบ้านอยู่ได้เลย แล้วก็จอดตรงนี้ นายรู้เลยแม่เพราะอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะทำให้คนไปบูชาปลาวาฬแล้วก็ลืมพวกปูไปบางทีอาจจะเป็นเพราะว่าพวกปูมันมีขาที่มันดูยิบยับแปลกๆหรือเปล่า ก็เป็นไปได้นะก็เป็นไปได้ ก็เพราะว่าหลายคนคือเขาก็กลัวปูไงมันมีขาเยอะ บางคนมันก็กลัวขาเยอะๆเหมือนกันนะ โดยเฉพาะขาเยอะแล้วมันขยับรัวๆเนี่ยโอ้โห มันโคตรน่ากลัว เฮ้ยข้างในมีอะไรอ่ะ อ๋อเปลือกหอยอีกแล้วเหรอเนี่ยเปลือกหอยมันทำอะไรได้เนี่ยผมได้มา4อันแล้วนะ ฮิวกัน ของเยอะ โอ้ยโอ้โห แม่งเอ้ยดักอันนี้บ่อพิษต้องขึ้นกัน ยาวิ่งเรียบร้อย เรียบร้อย 1 2 3 4 5เนี่ยตีไป5ทีเข้าอยู่ประมาณ3 3 ถึง 2เย้ยเอ้าอะไรวะนะ อาจีเลย1 2ไอตัวนี้ตี5ทีปะ น่าจะ5ทีผมนับไม่หมดเหมือนกันอะคือมันตีไปเยอะแต่มันโดนแค่ไม่กี่ทีไง เลยนับยากหน่อย เรียบร้อยอุยยาฮิวฟรีแต่เมื่อกี้ no damage นะ อุ้ยตัวนี้อีกแล้วเฮ้ยแต่ตอนนี้เราไม่อยู่บนเรือเราสู้ไงวะเนี่ย อุ้ยแต่ โอ้ยโหตอนอยู่บนเรือนี่แม่งตัวอย่างเล็กเลยนะแต่คือตอนมาอยู่บนบกนี่แม่งอย่างใหญ่อะถ้าเทียบกันแล้วอุ้ยเดี๋ยวพ่นอะไร อย่าพ่นโอ้โห แม่งพ่นลงพื้นไอตัวนี้มันกึ่งแมงมุมอะเนี่ย แต่แมงมุมเป็นขา tentacle นี่ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นขาแบบจริงๆของมันนี่แม่ง อันนี้อยู่นะ เออเจ๊บ โอเคโอ้ยโอ้โหยังโดนเดี๋ยว อ้าวเดี๋ยวทำไมผมตีมันไม่ได้วะ G G แล้วตี อ๋อมันตีได้อยู่ 2-3 ทีโอเค อันสุดท้าย3จุด เรียบร้อย ไปต่อแล้วน่าจะใกล้ถึงแล้วว่าตรงโบสถ์เนี่ย ไป เดี๋ยวอย่าเพิ่งระเบิดลืมไปพวกนี้ต้องจีก่อน ไปแล้ว ไงทางขึ้นนี่เปลือกหอยอีกแล้วอ่ะ เอาแล้วตรงนี้เป็นเปลือกหอยแล้วไอ้ตรงนี้ไปไหนวะเนี่ย ว่านี่ทางอ๋อ shortcut ปะ มันจะใช่ shortcut เรียบร้อย shortcut ไปไหนวะเนี่ย อ้าว ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย อ๋อทางออกเลยเหรอ อ๋อมันคือทางออกตรงนี้ก็ว่าทางไหน โหไกลเหมือนกันนะเนี่ย โอเคผมนึกว่าไอ้ประโยคมันบั๊กได้อยู่ มาเปลือกหอยเปลือกหอยทำอะไรได้วะเนี่ยมี5อันแล้วนะ อุ้ยเรามืดขนาดนี้แล้วเนี่ยเอาอันนี้กันอยู่กัน มาอุ้ยตัวนี้สบาย ถึงไม่ได้อยู่บนเรือก็ตีได้เว้ยมา ปังเนี่ยเราตีไป5ทีมันโดนสัก 2-3 ทีอ่ะ มา เรียบร้อย หายแข็งก็แข็งต่อ ครบ ในถังไม่มีอะไรไม่น่านะเฮ้ยอันนั้นคือพี่ที่เขาคุยกับเราอยู่ตั้งแต่ตะกี้ป่ะน่ะ พี่หอยสังอ๋อนี่ไง ไอตัว วางอันสุดท้ายเดี๋ยวไปคุยกับนี้ก่อนแล้วกันพี่หอยแล้วก่อน ว่าไงพี่หอย อ๋อมีสโครด้วยเหรอตรงนี้ โอเค อ๋อนี่ไงบ้านของบาบายาก้าป่ะ อ๋อ อันนี้คือเขาจะบอกว่าบ้านของบาบายาก้าคือบ้านที่โดนผีสิงจากผีของคนที่เพราะว่าที่เนี่ยมันเคยเป็นสนามรบมาก่อนแล้วเขาก็มีสเปลอะไรสักอย่างนั่นแหละใช้ทีคือคนหายไปกับเกือบทั้งสนามเลย ทำให้คนแต่ละคนมันไร้บ้านที่เหลือนะแล้วก็อันนี้ก็เลยเกิดเป็นบ้านไอ้นั่นมา โอเคครบแล้ว3ที่ เรียบร้อยแล้วไอ้ตรงกลางนั่นมันคือทางไปไหนวะน่ะทางลับเหรอ เนี่ยอันเนี้ย พระเจ้าขึ้นเริ่มต้นทุกอย่างกับผู้ที่กล้าพอที่จะว่ายสวนกระแส จะหาทางลับเจองั้นเหรอ หรือว่ามันคือลำดับที่เราเริ่มต้นวะนะ ลำดับของแต่ละเหตุการณ์ที่เราเจอ งั้นเดี๋ยวผมว่าผมไปเนื้อเรื่องกับป้าเขาต่อแล้วกันนะเพราะว่าผมบอกว่าตรงนี้เราไม่ครบอ่ะ ผมไม่รู้เหมือนกันมันเอาเบาะแสมาจากไหนแต่คือเบาะแสที่เรามีแค่ไอ้หนังสือที่เราได้มานะแต่ผมก็เก็บมาไม่ครบเหมือนกันขาดไปหน้าหนึ่งงั้นเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมหาโอกาสกลับมาเก็บแล้วกันนะ เรียบร้อยแล้วป้าผมเอาตุ๊กตา3ตัวไปวางไว้ละ มาแล้วป้า โอ้โหอันนี้คือวิธีทำคาถาของป้าเขาเหรอเนี่ย เผาหนังสือเลยเหรอ อันนั้นทางออกจากป่าแล้วเหรอ เหมือนจะใช่ แต่มันคาใจไว้ตรงนั้นน่ะ โอเคไม่เป็นไรน่าจะยังไม่รู้อ่ะผมไม่รู้ว่าเราถ้าไปแล้วเรากลับมาได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเราขอลองไปดูก่อนแล้วกันนะ นี่ออกจากป่าแล้วเหรออ๋อหรือว่าเราต้องไปสู้ไอ้ตัวสุดท้ายที่ป้าเขาบอกก่อน เออว่ะเราลืมไปเลยว่ามันมีตัวสุดท้ายอยู่ด้วย โหแล้วมันคือต้องขนาดไหนวะน่ะ คือถ้าเอลเฟิร์นเนี่ยเอลเฟิร์นคือเขาอยู่มานานแล้วจนหายไปเกือบหมดแล้ว แล้วคือเอลเฟิร์นเป็นคนไล่คาถา barrier นี้เอาไว้แสดงว่าไอ้ตัวที่เราต้องเจอมันต้องโบราณมากขนาดที่เอลเฟิร์นยังอยู่อ่ะ น่าจะหลายพันปีแล้วมั้งน่ะ อันนี้ไปไหนอะ ทางออกอ๋อไม่ใช่ทางนี้นี่หว่า ตัวอะไรอ่ะอ๋อปูเหรอ ปูยักษ์เนี่ยนะ โอ้ผมก็โอ้โห แต่ตัวก็ใหญ่อยู่นะไอตัวเนี้ย มา เย้ยโอ้โหเดี๋ยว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 พ่นกดเลยเหรอ My God ฮิวกันเมื่อกี้ไม่ทันตั้งตัวเลย แล้วเอ้ยคาถา อ๋อป้าเขาช่วยนี่หว่า อันนี้เอานี้ไป เราต้องยิงมันใส่นี้แน่เลย อ๋อนี่ไงแล้วก็ยิงไอ้ นี้ต่อ ร้อยโอ้โหได้อันเดียวเว้ย มา ต้องฝึกการยิง โหอย่าหนีดิเฮ้ย ไม่โดนเอ้ยโดนเหรอโหไกลขนาดนี้ยังโดนอยู่ โอ้แต่โอ้โหมันเวลาสั้นๆเองอะ หรือว่าอ๋อโอเคมันให้โอกาสเราหนึ่งครั้งโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยึบ เดี๋ยวมันพ่นทางนู้นแล้วทำไมมันโผล่มาทางนี้วะเนี่ย เย้ย เฮ้ยยิง ขวดโดนอยู่ลบ แล้วก็เรียบร้อยหนึ่งอัน เรือเราโดนด้วยปะน่ะ ลงมาดิ เอ้ยโดนอยู่โดนอยู่ ป้าขอตรงนี้หน่อย แล้วก็ยิง เรียบร้อยหนึ่งโดนปะโอ้โหเต็มๆนะอันนั้นน่ะ เรียบร้อย มาอีกสอง โอ้ย โหเรือสภาพตอนนี้ข้างหายไปแล้ว ไอ แม่งเรือแม่งขุ่มยากยาก แล้วก็ตุ้มหนึ่งที เอ้าไม่ล้มเหรอ ได้ไงวะน่ะเฮ้ยเดี๋ยว เอ้า เมื่อกี้มันควรจะล้มดิเฮ้ย อันนู้นอันนู้นอันนู้นโอ้ยเดี๋ยว โอ้ไม่ทันเดี๋ยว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  แม่งเอ้ย เรือแม่งจะช้าจะเร็วแม่งอะไรของมันวะเนี่ย โอเคมา ดอมามูข้ามาเพื่อต่อรอง ป้าขอใกล้ๆอ่ะเขาตรงเนี้ยให้มันเล็งได้หน่อยอ่ะ ไอ้ปูแม่งเดินทั่วแมปเลยแม่งเลย โอเค แล้วก็ยิง โอเคตรงนั้นน่ะใกล้หน้าโอเคได้อยู่ เว็บ โอเค เฮ้บ เฮ้บนั้นใกล้อยู่ โอเคโอ้โหชิ่งไปโคตรตรงแล้วก็เต็มเต็มรอบนี้มา เพดโดไม่ได้ ต้องเก็บอันนี้ต้องเก็บโอ้ คือป้าแม่งทนรอเรายิงไม่ไหวแล้วแม่งอันนี้เลยอะปาใส่หัวแม่งแต่มันไม่ตายมันไม่แตกอะไอยาเนี่ย เรียบร้อยเต็มหน้าอีกทีนึง อีกแค่3เลือดเลยแค่3แล้ว โอเค ขอแวะฮิวเรือสักแป๊บนึงเรือข้างหายแล้ว ป้าขอยา นี่แหละ ยิงก็ไม่โดนเอ้ามันหายไปไหนแล้วอ๋อแม่งลงมาข้างล่างฮะ เรียบร้อย แล้วก็อันนู้น ขออีกทีนึงเหลืออีก2นะเพื่อน อันนั้นใกล้หน้าใกล้หน้าขอทำไมใกล้หน้าเรายิงไม่โดนแต่ใกล้อยู่ใกล้อยู่แล้วก็ลง แล้วก็ยิง โอ้โหอันนี้ใกล้มากขออันนี้ได้ไหม เนี่ย นี่เอ้ามันหนีเฮ้ยติดขาเรียบร้อยดิอย่างนี้อันสุดท้ายเอาเลย โอ้โหกลายเป็นหินเลยเว้ย แล้วคือมันคือเราก็คาถา ข้าขอบคุณที่เจ้าช่วยนะคาซิเมอร์กลับไปเจอข้าที่กระท่อมขาไก่ล่ะข้าจะพาเจ้าไปส่งที่ใกล้กับเป้าหมายเจ้าที่สุดเองนะ โอเคโอ้เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนผมมีอันนี้กลับมาวาร์ปกลับมาบ้านเขาเลยเว้ยเมื่อกี้เหมือนผมเห็นทางไปที่หนึ่งอะ แต่คือมันก็แปลกๆนะคือไอปูเนี่ยมันอยู่มานานแล้วใช่ไหมแล้วคือคาถาที่เราใช้ก็เป็นคาถา selfloss ใช่ป่ะไอคาถาขาวๆเนี่ย แล้วทำไมพวก ไออันนี้เขาจัดการไม่ได้หรอแค่ยิงไปอะเขาไปไม่ได้แล้ว โอ้ยคือเมื่อกี้มันผมเห็นมีทางไปได้ก่อนจะเข้าห้องบอสอะแต่ไม่ทันละตอนนี้ เอ๊ะไม่เป็นไร ว่าไงบ้านมีขา ฮัลโหลอ๋อมันคือบ้านป้าเขาจริงด้วย <laughs> แล้วเปิดทางเข้ามาซะแบบ เอ้า วันนี้ความทรงจำคาซิเมอร์อีกแล้วนี่ อ๋อนั้นมัน4 ปีหลังจากที่ฉันโดนขังนีโร่ก็ได้จากไปเขาก็ไม่ได้หนุ่มอะไรอยู่แล้วแหละแล้วก่อนหน้านี้เขาก็ป่วยบ่อยๆด้วย นีโร่น่ะเป็นเอลเฟิร์นที่ดีเรื่องราวของเขาทำให้การโดนขังของฉันมันหดหู่น้อยลง โอ้คือนีโร่เขาเสียคือ ถึงคาซิเมอร์ฉันเขียนจดหมายนี้ให้นายเพราะฉันรู้ว่าถ้าฉันจากไปเนี่ยนายจะต้องเศร้ามากแน่นอนฉันขอให้นายอย่าเศร้านานเกินไปล่ะเพราะว่าวิญญาณของฉันน่ะได้ไปอยู่กับท้องทะเลแล้ว อย่างแรกเลยฉันอยากขอบคุณนายที่นายมาเป็นเพื่อนกับฉันตลอดหลายปีมานี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยสำหรับฉันและฉันก็มั่นใจว่าสำหรับนายด้วยเช่นกัน นายคอยช่วยฉันคอยรับฟังเรื่องราวของฉันฉันดีใจมากเลยที่ได้แบ่งปันเรื่องราวและความรู้ของฉันให้กับนายฟังน่ะ ใช้ชีวิตให้คุ้มค่าและมีความหวังว่าสักวันหนึ่งนายได้กลับไปหาครอบครัวของนายทั้งภรรยาและลูกของนายฉันมั่นใจว่านายต้องทำได้แน่นอน จากเพื่อนของนาย โอเคกลับมาแล้วก็คืออย่างที่ว่าคือ ถึงนีโร่เขาจะเป็นเอลเฟิร์นที่อยู่มาหลายร้อยปีแต่ มันก็หลายร้อยปีอ่ะเขาก็ไม่น่าจะหนุ่มแล้วแหละ อันนี้เอ้ย เอาโดนส่งกลับตัวเหรอเอ้ยโดนส่งตัวกลับเหรอเนี่ย นีโร่พูดถูกอีกไม่กี่เดือนหลังที่เขาจากไปทั้งยักษ์และมนุษย์ก็ได้สงบศึกกันสงครามน่ะมันไม่มีผู้ชนะหรอกมีแต่เพียง5 ปีแห่งการนองเลือดการทำลายล้างและการสูญเสียนักโทษทุกคนที่เหลืออยู่ก็ถูกส่งตัวกลับไปที่ยอร์ช อ๋อเฮ้ยดีแล้วเว้ย ถูกส่งตัวกลับบ้านตามที่นีโร่บอกเลย แล้วอันนี้ กลับไปเจอครอบครัวแล้วเหรอ ข้างหน้ามีป้ายด้วยป้ายรูปปลา อ๋อทางนู้นอันนี้บ้านเราเหรอเนี่ยบ้านคาซิเมอร์เราเหรอ วัดอะไรวะเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คือหมู่บ้านเราโดนพังปะน่ะ โอ้ my god หมู่บ้านพังเละไปหมดแล้ว แล้วก็มีหลุมศพกระจายตัวกันอยู่หน้าบ้านเก่าของฉัน และฉันก็เห็นชื่อ ชื่อที่ฉันไม่อยากจะเห็นมันเลย ลีฟา และชื่อลูกของฉัน โอ้ my god โห กระโดดข้ามเขตมาอย่างนี้เลยเหรอ อิสรภาพอ่ะ Leave the swamp เรียบร้อย โอเค สรุปคือภรรยากับอันนี้ก็ไม่รอดอะนะภรรยากับลูก โอเค งั้นก็เดี๋ยวผมขอตัด part ด้วยที่นี่กันแล้วกันนะฮะสำหรับ Selfloss ใน part นี้ เดี๋ยว part หน้ามาตามดูกันต่อแล้วกันว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป งั้นก็สำหรับตอนนี้ก็ เจอกัน part ต่อไปจ้า